เอาแล้วมีการชัก อาวุธมาแล้ว
One of us should go home and change.
แล้วหนึ่งในพวกเราควรกลับบ้านและ เปลี่ยนแปลงมัน
Why have you abandoned your post?
ทำไมพวกแกถึงทิ้งถึงทิ้งหน้าที่มา อ่ามองหน้ากันและก็ ฆ่าแม่ง เอาละครับก็ขอกราบเกรียนเรียนสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมอะกับผมนายเกรียนกับ Grean Channel นะครับผมอะกับตอนนี้อยู่ช่วงเกรียนเกมกันอีกแล้วนะครับผมอะกับเกม For Honor นะครับผมอะใน part ที่สามและเป็น chapter ที่สามแล้วนะครับก็หลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้ช่วยไปช่วยเหลือกลุ่มไอออนกลุ่มสุดท้ายของนายสโตนนะครับผมถ้าจำถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะเออรอบนี้ครับเราได้ถูกส่งมาที่ Blackstone Legion เออไม่ใช่ Blackstone Legion คือมันชื่อด่านว่า Blackstone Legion นะฮะแต่เหมือนเท่าที่เราฟังจากเทปที่แล้วเนี่ยมันเหมือนเขาจะกล่าวว่าเหมือน Warden ของเรานะฮะเราจะต้องมาเข้าใจวิถีทางแห่ง Blackstone แล้วนะครับโอเคครับผมฮะ ก็หลังจากที่ลองเล่นไปหลายๆ part ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าระดับ normal มันก็ยังดูง่ายเกินไปนะผมฮะใน part นี้ผมเลยจะลองมาเป็น hard ดูนะครับผมฮะดูซิครับว่าศัตรูเนี่ยจะสนุกขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะผมรู้สึกว่า part ที่แล้วอะผมจบง่ายไปหน่อยนึงนะครับในสำหรับตัวบอสด่านเมื่อกี้ เออในด่านที่แล้วดิไม่ใช่ด่านเมื่อกี้ <laughs> เออในด่านเมื่อในด่านที่แล้วนะฮะมันดูง่ายเกินไปหน่อยนะฮะฉะนั้นผมเลยลองปรับเป็น hard ดูนะครับผมฮะว่าดูยากเกินไปไหมถ้ายากเกินก็ลงมา normal เหมือนเดิมแต่ผมว่าลองดู hard ก่อนก็ได้นะผมฮะอ่าแถมอีกหนึ่งอ่าผมได้กำไรอีกหนึ่งอย่างครับกับการเล่น hard ก็คือ ค่าประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตัวที่เราจะเล่นอยู่ก็ยังคงเป็น Warden เนาะใช่ไหมอ่าเราจะเล่นเป็น Warden อยู่นะครับผมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังกันก่อนนะแต่ตอนแรกเราใช้ได้สี่อย่างนะตอนนี้เราใช้ได้ถึง อ่า เป็นแปดอย่างแล้วนะฮะตอนที่แล้วที่ผมใช้ไอ้นี่อย่างเดียวเนอะไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลย <laughs> เออแต่เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะฮะมีอะไรใหม่ อันนี้เราใส่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ อ่าอันนี้ครับรอบแล้วมีอยู่แค่สี่อันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวอันนี้อันที่ห้า Sharpen Blade นะครับผมฮะอ่า Attack เหมือนการจู่โจมจะทำให้ตกเลือดนะฮะภายในสามสิบวินะครับผมเป็นเวลาสามสิบวิเองใช้ความสามารถที่สามสิบวิ Flesh Flesh Wound นะครับผมฮะอ่า Passive ครับผมฮะลดลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับพวกแบบว่าเราต้องเจอกับตัวตีหนักๆเนาะ Deadly Deadly ครับผมฮะ เหมือนจะโจมตีใส่ศัตรูสิบห้าอันนี้ Execution Level หนึ่ง อ่าจะ heal เล็ก heal เล็กน้อยนะครับผมฮะเมื่อคุณ อ่า เหมือนเหมือนเขาบอกว่า heal a small amount เนอะเออก็คือ heal เล็กน้อยแล้วก็ ลดความเสียหายลงเวลาสิบห้าวิหลังจากถ้าถ้าคุณ execute ได้อันนี้ผมว่าก็ดีนะฮะอันนี้ก็ดีนะฮะเป็น passive ก็คือหมายถึงว่ามันติดตัวเราอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น passive passive คือผลนะฮะผมว่าอันนี้อาจจะอันนี้ก็อาจจะเหมาะนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ execute บ่อยนะครับแล้วก็ใช้ skill เนี่ยน้อยมาก งั้นเอาเป็น อ่ะผมเอาเจ้านี้ไปแล้วกันเนาะ heal เล็กน้อยนะความจริงอ่ะความจริงถ้าเราฆ่าเราก็ได้ heal อยู่แล้วนะแต่ว่า heal เล็กน้อยก็จะเพิ่มบวกขึ้นไปอีกเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าถ้าเราลดความเสียหายได้ลงสิบห้าวินาทีหลังจาก execute เนี่ยผมว่าอาจจะเหมาะในการต่อสู้โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป ready กันเลย
I had questions
ฉันมีคำถาม
about the Blackstone Legion.
เกี่ยวกับ Blackstone Legion อื้อหือศพแมลงวันขึ้นตอมแล้วฮะ อ่ามาคุยกับหัวหน้า
The last of the Vikings have holed up in an outpost up ahead.
นี่คือฐานที่มั่นที่สุดท้ายที่ไวกิ้งยึดเอาไว้
One that the Iron Legion deserted.
หนึ่งใน Iron Legion ที่ถูกทำลาย
Need backup?
ต้องการกำลังหนุนไหม
I can handle it.
ผมรับมือได้ครับ
Careful with that ego.
ระวังระวังทิฐินั้นไว้หน่อยล่ะ เหมือนเขากลัวว่าเราจะมั่นใจเกินตัวฮะ อ้าว
Ready.
<laughs> พร้อมไหม
Lead the way.
นำไปเลย แหมมีหน้าละถึงกล้ามา เพราะว่ามีเพื่อนอยู่นี่เอง
Deserters?
พวก กบฏเหรอ
I wanted to see for myself.
ฉันต้องการเห็นมาด้วยตัวเองอะนะ
Stone was Iron Legion.
สโตนเคยเป็น Iron Legion
I trusted him.
ข้าเชื่อใจเขา อืม ก็คือเหมือนเอาคนที่รู้ลู่ทางมาดีอย่างนี้แล้วเนาะ โอเค เปิดมามีของก็ฟาร์มก่อนเลยละกัน เออ ค่อยๆเดินเสพบรรยากาศไปครับ อุ๊ย
Vikings!
ไวกิ้ง เย้ รำหาพ่อมึง เฮ้ยจะ <laughs> ขอโทษครับที่ว่า พี่รำเลยครับ พี่อยากรำรำเลยครับ อืออยากรำรำเลยครับ อุ๊ย เจอพวกตัว เอาเอาพวกตัวเล็กตัวน้อยก่อน เอา เออทำไมมันตีรีรอจังวะเมื่อกี้ เอาพวกตัวเล็กตัวน้อยก่อน เออ เพื่อนมึงตีไปเลยตัวนั้นน่ะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ เออนี่ มา ถึงเวลาเล่นตัวใหญ่ อุ๊ย ตัว ตัว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โฟกัส เอ้า อุ๊ย โอ้โห เก่งนะเนี่ย ระดับ hard ผมก็เป็นระดับ hard จริงๆ อือ อือเอาไงอะ hard ก็ hard ดิ hard ก็ hard มาดิ ท้าทายอำนาจ ท้าทาย ท้าทายอำนาจโว้ย อืออ้าว <laughs> เมื่อกี้ปล่อยไอ้นี่เร็วไปหน่อย ปล่อยไอ้ แอล สอง เร็วไปปล่อยตัวล็อกเป้าเร็วไปหน่อยครับมันเลยมันเลยมันเลยไม่ execute ให้เมื่อกี้เสียดายวะไม่น่ากดเร็ว เลย
When lava cools,
เมื่อ ลาวาเย็นตัวลงอืม
it can form a marvel, a black glass that can be sharper than the sharpest blade.
อ่า มัน หญ้าดำก็จะ ถูก ให้มันคมและคมขึ้น
High in the mountains, there is a block of obsidian
สูงขึ้นไปบนภูเขา มันมี เป็นอ่า
that has been cut into a round table.
obsidian อืม
It is there that the Blackstone Legion was first formed.
และนั่นแหละคือ จุดเริ่มต้นของ Blackstone อ๋อ ก็คือ Blackstone คนค้นพบอ่าหิน obsidian นะฮะ ซึ่งก็คือเป็นหินที่ค่อนข้างคมมากเลยนะหินตามหิน obsidian เนี่ย เออ แล้วก็เอามาใช้เป็นจุดเริ่มต้นของ Blackstone นะครับ อุ๊ย นี่คือฐานทัพไอออน เอออือหือ
Doesn't look too hard.
ดูไม่ยากเกินไปใช่ไหม
Everywhere we go,
ที่ที่เราไป
we've abandoned our people.
เราทิ้งคนของเราเอาไว้
What has happened to the Iron Legion?
มันเกิดอะไรขึ้นกับ Iron Legion เนี่ย
Wait here.
รอตรงนี้แหละ
I'll clear the bridge.
ข้าจะไปเปิดทางสะพาน อืม อันนี้อะไร อ่ะ
The geyser fields of Ashfeld were where the Iron Legion officially bowed the knee to the Blackstones, and the Royals, and so many others.
อื ม
We chose that place for its history. Legends tell us that it was there that the ancient Viking lords had yielded Ashfeld to our people.
ก็คือเหมือนว่าเขาบอกว่าเหมือนที่แห่งนี้มีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าของมันเองนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย โอเค อุ๊เขาบอกอ่าให้ guard break อันนี้คือการทำการ์ดศัตรูให้พังแล้วก็อ่าโยนศัตรูนะครับผมฮะก็คือทำศัตรูก็ทำการ์ดศัตรูให้พังก่อน อันนี้คือตัวถือโล่นะฮะ เราจะตีมันไม่ได้เลย เพราะว่ามันป้องกันรอบด้านอ่าวิธีการก็คือ break guard โยนลงไป อือหืออะไรเนี่ย guard break and attack โอเค ก็คือทำให้ guard break ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยตี เอ
It was time to remove the Viking threat.
อตายง่ายมากเลย มันเหมือนเป็นเหมือนพวกลูกกระจอกที่ up level ตัวเองเข้ามาเท่านั้นแหละฮะ แต่ก็ยังถือว่าต้องระวังอยู่ดีครับ เพราะนี่คือระดับ hard อนาคตเดี๋ยวค่อยลอง realistic เนาะเออไอพวกตัวนี้นี่ใส่ประมาณสองสามเซตก็อ้าวแม่งเลยติดกำแพง ไอพวกตัวระดับนี้นี่ใส่สองสามเซตก็แตกแล้วฮะเออเพราะมันตายง่ายพวกลูกกระจอกมาอีกแล้ว อะไรเออเขาเรียกว่าใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ อึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย การป้องกันเพิ่มเติมนะครับผมอะ external attack ก็คือเหมือนพอเราล็อกที่ศัตรูหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ แต่ว่าเหมือนพอเรา มันจะมีตัว มันไม่ได้อยู่กับโจมตีนิ่งๆนะครับ มันจะโจมตีเราด้วย ฉะนั้นเราก็จะต้องป้องกันได้โดยการเลือกไปทางทิศทางพร้อมกัน หรือก็ว่าไม่ก็กลิ้งหลบ อ่า อุ้ยนี่ไง อ่า เดี๋ยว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  เออขอคืนหน่อยเถอะเมื่อกี้มึงฟันกูใช่ไหมมึงเอาฟันกูใช่ไหม มึงฟันกูใช่ไหมฟันกูใช่ไหมหน่อยแน่อุ้ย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 หืมธนู
I need to defeat their commander.
อ้าว ฉันจะไปต้องจัดการหัวหน้าพวกมันแล้วเพื่อนเรามาตอนไหนฟะ ปึ๊บเมื่อกี้เห็นลงลงมาอ่านี่ไง อ้าวเชี่ย อือ อือแล้วก็อือเอาเพื่อนมาการให้อีกเจริญอุ๊ย อืออือ เอ้าทำไมพุ่งไปวะเมื่อกี้เออพุ่งไปดีพุ่งไป นี่ถีบแล้วก็ อือ อือ อือมาต่อเนื่อง อือฟันหนักสองทีแม่งไปเลยแล้วกันอือ อือโดนไปดิ อ่า material ฮะมาเรื่อยๆ เหมือนเมื่อกี้มันลงจากทางนี้ปะเอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไร มีของให้เก็บ อ๋อเป็นฮิวระหว่างต่อสู้นะครับผมอะสองชิ้นแล้ว <laughs> ซนนี่ตอนนี้ซน ซนแล้วฮะเก็บทุกอย่าง ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบันไดดีกว่าเมื่อกี้มันลงมาจากตรงนั้นนะฮะมันบอกว่าให้เราจัดการตัวระดับหัวหน้า ไหนดูซิ เอออุ๊ยหัวหน้าเดี๋ยวจะพึ่งครับ หัวหน้าครับหัวหน้าครับ หัวหน้าครับ หัวหน้าครับอืมเอาดีครับเก่งอะครับเก่งก็มาดิครับอุ้ย เนี่ยไอผมเกลียดท่าเมื่อกี้มากเลยมันไม่รู้ว่าตีมาจากทางไหนนะฮะถึงแม้ภาพมันจะดูตีขวาก็เถอะแต่มันมามันมาซ้าย อุ้ยอ่าไม่โดนไม่โดน อะไรเพื่อนกูเข้าใจอืมป้องกันทุกทางเหรอป้องกันทุกทางเหรอเออ เออเอาดิ อุ้ย มาเร็วอุ้ยโอ้โหเร็วเร็วเร็วไอตัวนี้ไอตัวนี้ดูดูใหญ่ก็จริงแต่มันตีเร็วมากเลยนะเนี่ย อืมเอาดิมืนดิมืนดิเอาดิเดี๋ยวขอรออีกท่าหนึ่งก่อนนะฮะมันเป็นท่าสวน counter attack ผมจะลองดูป้องกันมัน เอา อือ อือ ปักคอหอย อือ โอเคครับเปิดทางเรียบร้อยแล้วเราไงต่อ ต้องไปข้างล่างหรือเปล่าเออเหมือนเราฆ่าแล้วนะฮะไป ตามตามนายไปเลย อืมดูเลยเพื่อน ไปลุยกัน โอ้ยมีของมีอะไรวะเนี่ย knock for forming อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย Take take down นะครับผมฮะก็คือเหมือนโยนศัตรูลงพื้นได้โอเคแต่ว่าของเราเต็มนะฮะ ก็ต้องใส่ไปก่อน มา อุ๊ย อ้าวเฮ้ย เอามัน Iron Legion นี่ชุดอะแต่มันบอกว่าให้เราไปตายอะไรวะเนี่ยทะเลาะอะไรกัน เออ เอาไงเจ๊เจ๊เอาไง เอาไงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไงฮะ เอาไงฮะคิดว่าคิดว่าเก๋าเหรอคิดว่าเก๋าเหรอเออบันคอ อะไรวะเนี่ย โอ้โห กี่กี่ตีนบอกกูทีว่ามันกี่ส้นตีนอุ้ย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 โอ้โห อุ้ยอุ้ยเยอะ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 ไปเยอะไปเยอะไป โอ้โห Warden Warden เหมือนเหมือนกูสองตัวขอถอยก่อนขอถอยก่อนมันเยอะไป อ๋อลืมล็อก อ่ะแป๊บนึงนะตัวต่อยตีอะไรวะเนี่ยอือหือไม่ทนแล้วเว้ยมาดิอยากสู้เหรอมาอยากสู้ใช่ไหม อยากสู้ใช่ไหมอ่ะชิบหายแล้ว stamina หมดเดี๋ยวก่อน ขอรี stamina ก่อนนะ อ่า อ้าวไม่ตายเว้ย เอาเฮ้ย อือหือกันดี กันดี อือโอ๊ย <laughs> น้อยแน่ โอ๊ย โอ๊ยอือหือ อือ บันศีรษะส่วนมึง มึงมานี่ กูมีของสมนาคุณที่มึง ไปคุยอ้าว กูให้มึง กูให้มึงเออลงไปโอ้ ไอ้เหี้ยทั้งกูถีบทั้งเพื่อนผลัก <laughs> ไปเลยเหี้ยบินไปสู่ความเวิ้งว้างเลยสัตว์
I want to talk to some of these deserters.
โอ้ได้ทำไมมันมีไอ้นี่ให้เยอะจัง อุ๊ยนี่ไงของ <laughs> เพื่อนฉันขอโทษ <laughs> ฟันมันเต็มหน้าเลย มาเราถึงจุดหมายแล้วฮะ
They were members of the Iron Legion.
พวกเขาเคยเป็นสมาชิกของไอออน
All legions share the same oaths.
เอ่อทุกทุกทุกเอ่อทุกหน่วยจะมีคำปฏิญาณของตนเอง
What had happened here?
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย มองตากันแล้วก็รู้ใจ อืมมารายงานกับหัวหน้านะครับอ่ะ เหมือนพวกเขามาหลบหนีอยู่นี่เนาะ
Why have you abandoned your posts?
ทำไมพวกแกถึงทิ้งป้อมมา
A black stone dog has strayed from his pack.
อ่า Blackstone หมาของ Blackstone มาตามเก็บงานงั้นเหรอ
Stand down! Your people need you.
พอได้แล้ว คนคนของแกต้องการคนคนของแก
What's a warden doing fighting for Apollyon?
ต้องการแก แล้วทำไมวอร์เดนถึงต่อสู้เพื่ออโพลิออนล่ะ เอาแล้วมีการชัก อาวุธมาแล้ว
One of us should go home and change.
แล้วหนึ่งในพวกเราควรกลับบ้านและ เปลี่ยนแปลงมัน
Why have you abandoned your post?
ทำไมพวกแกถึงทิ้งถึงทิ้งหน้าที่มา อ่ามองหน้ากันและก็
Kill them.
ฆ่าแม่ง โอ้โห เยอะนะ เนี่ย
We are going to have to fight our way out.
ปักเลยมาสู้ในวงอย่างนี้แหละตูชอบอะไรวะเนี่ย Revenge นะครับผมฮะเอ่อเหมือนจะป้องกันการจู่โจมป่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนเพิ่มทุกอย่างให้กับเรานะฮะในช่วงเวลาสั้นๆ โอเคงั้นลองใช้เลยแล้วกันอือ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 โอ้โห อะไรวะเนี่ยอือไปล่วงไป เอาตัวลูกกระจอกก่อนฮะ เดี๋ยวหัวหน้าค่อยเล่นกันมัน อืมอุ๊ยของหมดซะแล้ว โอเคเพื่อน มึงรับมือตัวนั้นไปก่อน เดี๋ยวกูมา กูเล่นตัวกระจอกก่อนฮะ ตัวกระจอกมันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าพอไม่ล็อกเป้าแล้วมันตีไม่มี มันไม่มี มันไม่มีทิศทางให้ตัวรู้ เลย
Better than this!
เออเดี๋ยวเพื่อน last shot กูอีก มา มา มึงกับกูตัวตัวแล้วเว้ย โอ้โหอ้าว ป้องกันรอบด้านเหรอ ป้องกันรอบด้านเหรอครับ โอ้โห
Be Apollyon's slaves!
อุ้ยกันเก่งจังเลย โอ้โหมันกันเก่งมากอ่ะ อุ้ย
Done this to Ashfeld!
อุ้ย อุ้ยท่านี้ โอ้โหเออไปตายเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ <laughs> เมื่อกี้พา execute อีกแล้ว มาจากไหนเยอะแยะ เออ
That was the day
แล้ววันนั้นแหละ
I finally met our warlord.
ที่ฉันได้ค้นพบกับหัวหน้าของเราจริงๆ เออ อือหือเออแทงหน้าปัดป้อง ฟันท้องเออปักคอหอยเออนี่ถีบ เออโดนฟันเฉย อือผมรวบขาแล้วแทงท้อง อืมทำให้มึน อืมตัดคอ เอออ่าไม่ให้ถอยด้วย เอาแล้วฮะต้องพวกระดับสูงๆลุยเองอือนี่ปัดป้องหลบหลีกอือฟันลิงอ่ะเราก็เข้ามาช่วย เดี๋ยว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 เหมือนเราจะเข้ามาช่วยเลยเราจะเข้ามาถ่วงเขาวะเนี่ย นี่ไง เออโดนแทงท้อง กระแทกหน้าให้มึน บั่นศีรษะ เอออืม อ้าวแขนกูขาดเออหัวกูขาด
Apollyon.
อโพลิออน อือหือมึงต้องสตรองขนาดไหนวะเนี่ย
Gotcha, Blackstone.
ได้แล้วได้ตัวแล้วแบล็กสโตนอ่าฮะ อืมหัวหน้าเราก็มาแล้วก็จับตัวเฉลยศึกนะฮะ อืมให้สัญญาณโอเค ลดอาวุธฮะ ฮะอ่ะงงงงอ่ะงงเว้ยอยู่ๆก็ปล่อย อ่ามีมีดไว้ในมือ คือไงครับพร้อมพร้อมค่ะเออ โอ้โหก็หายไปแผลที่ท้องเจให้แกยังเก่งได้ขนาดนี้กันเนี่ย อืม
Do you know what kind of creature
รู้ไหมว่าสิ่งมีชีวิตประเภทไหน
waits for its own slaughter?
ที่ รอให้ มันถูกฆ่า
Sheep.
แกะไง
Sheep.
พวกแกะ เออ
No.
ไม่ อะอะไม่ไม่ไม่ อืม เออ อือหือ
Welcome to the Blackstone Legion.
ยินดีต้อนรับสู่ Blackstone Legion
I had my answers,
ฉันได้คำตอบของฉัน แล้วแต่สายเกินไป
but too late. And a warden's oaths are not lightly broken.
และคำปฏิญาณของวอร์เดน ก็ดูเหมือนจะเปราะบางลงขึ้นทุกที เฮ้อก็จบไปนะครับผมกับ part ที่สามของตัวละคร วอร์เดนนะครับ โอเค ก็จากที่เมื่อกี้ที่เราเข้าใจก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องก่อนนะค่อยว่ากันอ่าได้ unlockable นะฮะเป็นเป็นพลังใหม่ หมดหรือยัง หมดแล้วเนาะโอเค ก็เหมือนเมื่อกี้นะฮะอ้าวแม่งเอ้ย
The time came to show the Vikings who they really were.
ถึงเวลา แสดงให้กับเราไวกิ้งเห็นแล้ว
We would strike deep into the heart of their land.
ว่า พวกว่าพวกเขาเป็นใคร เราจู่โจมเข้าไปลึกยังดินแดนที่เป็นหัวใจของพวก
But first,
เขาแต่ก่อนหน้านั้น
we needed to cross the mountain pass.
เราจะไปต้องข้ามภูเขา
And Holden Cross would lead the charge.
และ Holden Cross จะนำการบุก โอ้โห ให้ Holden Cross นำการบุกนะฮะ โอเคครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ฮะในตอนจบของ part ที่สามนะฮะที่ตัวละครอโพลิออนได้กระทำไปนะฮะคนสงสัยว่าอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม คนที่คิดจะฆ่าอโพลิออนเนี่ยถึงรอด แล้วทำไมคนที่ไม่ขัดขืนถึงตายนะฮะเป็นมุมมองของอโพลิออนเองว่าตัวหล่อนเนี่ยต้องการทหารที่เข้มแข็งนะฮะไม่ต้องการทหารที่ รอแบบว่ายอมจำนนโดยง่ายนะครับผมเหมือนพวกสัตว์กับพวกแกะนะครับที่เหมือนอยู่ในฟาร์มแล้วรอวันถูกเชือดเท่านั้นนะฮะอโพลิออนเลยต้องการคนจะพวกประเภทที่เออแบบเออมึงกล้าสู้หน่อยอะครับโอเคครับต่อไปในด่านที่สี่คือ Valkenheim in the Winter นะครับผมฮะก็ดูเหมือนว่า Blackstone เนี่ยจะบุกบุกเข้าไปในดินแดนของเหล่าไวกิ้งนะครับผมฮะแล้วครั้งหน้า Holden Cross จะเป็นคนนำการบุกเองนะครับก็ เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันในด่านที่สี่ของ ในเรื่องของเราอัศวินกันนะครับผมฮะ ก็ครั้งหน้าเราอาจจะได้เล่นเป็น Holden Cross นะครับผมฮะก็ได้เล่นอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคครับก็ถ้าใครชอบนะกรุณากดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับผมฮะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมจนถึงตอนนี้นะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ